วันนี้บานาน่าก็จะได้กลับไทยและกลับไปคนเดียวด้วย ทุกคนก็น่าจะรู้แล้ว แต่กล้วยก็จะมาทำคลิปให้ดูตามหลังนะคะ ก็จะมีอารีฟแม่ย่าน้องคนที่สามแล้วก็น้องคนสุดท้องก็คือโจเซฟมาส่งกล้วยที่สนามบินด้วย เราจะเดินทางโดยเอารถขึ้นเรือข้ามฝั่งไปที่อิสตันบูลแล้วก็เดินทางไปที่สนามบินต่อ เราคำนวณดูแล้วค่ะว่ามันจะประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางมากกว่า แถมเราก็ยังได้นั่งชมวิวบนเรืออีกด้วย นั่งชมวิวยังไม่ทันไร เวลาก็หมดไปไวมากเลยค่ะ สี่สิบ นาทีผ่านไปก็ถึงเวลาออกเดินทางต่อแล้ว แต่ก่อนจะเข้าสนามบิน เราก็ต้องแวะหาอะไรกินกันก่อนอ๋อทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะคะว่าในสนามบินน่ะทุกอย่างมันแพงมาก แวะหาอะไรกินก่อนแบบนี้ละค่ะดีที่สุดแล้วประหยัดด้วย เราสั่งเบอร์เกอร์มากินคนละชิ้น โจเซฟกินใหญ่เลย เด็กกำลังโตก็เงี้ย กินเสร็จเราก็ออกเดินทางไปสนามบินใหญ่ก็คือสนามบินอิสตันบูลกันต่อ เราออกเดินทางมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้ฝนตกกลัวว่ารถจะติด แต่เราก็มาถึงตอน สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีคือกล้วยขึ้นเครื่องตอน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ มาถึงก่อน สอง ชั่วโมง นี่ขนาดรีบแล้วนะ แต่ก็ยังทันอยู่ เข้ามาด้านในจอดรถเสร็จก็ขนกระเป๋าลงจากรถกล้วยมีกระเป๋าเดินทางสองใบ ใบใหญ่จะโหลดใต้เครื่อง แล้วก็กระเป๋าใบเล็กสีเขียวจะถือขึ้นเครื่อง โจเซฟน่ารักมาก ช่วยพี่กล้วยเข็นกระเป๋าโดยที่ไม่ต้องร้องขอ น่ารักจริงๆ กลับไทยรอบนี้กล้วยใช้บริการกับสายการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า นี่คือสโลแกนของเขาพวกเราก็รู้ บินตรงเลย โดยที่ไม่ต้องต่อเครื่องกล้วยน่ะซื้อตั๋วในเว็บไซต์ของการบินไทย ซื้อครั้งเดียวจากตุรกีไปถึงอุดรธานีเลยค่ะกล้วยเป็นสาวอุดรนะคะ โดยแวะเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิ คือกล้วยซื้อแค่ตั๋วขามาไทยขาเดียวนะคะ เดี๋ยวขากลับนะค่อยซื้ออีกที เพราะว่ากล้วยกะว่าจะมาอยู่ยาวๆสักสามเดือน มาพักผ่อนให้หายคิดถึงบ้าน สบายใจเมื่อไหร่ค่อยซื้อตั๋วกลับ แล้วราคาตั๋วน่ะก็ถูกมาก ขามาก็ซื้อแค่สามร้อยเจ็ดสิบดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยก็แค่ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย บาท คือจากตุรกีมาลงอุดรเลยนะ แล้วน้ำหนักกระเป๋าน่ะก็คือโหลด ยี่สิบห้า กิโลกับถือขึ้นเครื่อง เจ็ด กิโล ตลอดเส้นทางเลยค่ะกล้วยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับราคานี้ ถ้าใครอยู่ต่างจังหวัดเหมือนกับกล้วยเนี่ย แนะนำว่าให้กดมาลงที่สนามบินใกล้บ้านจะคุ้มสุดๆ ราคาถูกกว่าซื้อจากตุรกีมาลงสุวรรณภูมิอีก แล้วซื้อตั๋วขาเดียวแบบนี้ก็ถูกกว่าซื้อตั๋วทั้งขาไปแล้วก็ขากลับอีกด้วยอ่ะไม่เชื่อลองไปกดดูราคาในเว็บไซต์ของสายการบินไทยได้เลย แต่การซื้อตั๋วขาเดียวไปตุรกีใช้ได้แค่กับคนที่มีวีซ่าแล้วก็ได้สัญชาติแล้วเท่านั้นนะคะ ซึ่งกล้วยน่ะก็ได้สัญชาติแล้ว ถ้าเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าไปเยี่ยมแฟนหรือว่าไปแต่งงานเนี่ยก็จะต้องซื้อทั้งตั๋วขาไปแล้วก็ขากลับนะคะ เพราะว่าคุณยังไม่มีวีซ่าค่ะ นี่ค่ะมาถึงจุดที่จะต้องเช็คอินแล้ว อาริฟกับโจเซฟก็มาช่วยกล้วยเช็คอินด้วยกล้วยจะต้องโหลดกระเป๋าใบใหญ่หนึ่งใบลงใต้เครื่อง ยี่สิบห้า กิโล ส่วนกระเป๋าใบสีเขียวเนี่ยก็ถือขึ้นเครื่องนะคะ และแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องลาจากบอกลาแม่ย่าก่อนเลย สปอนเซอร์ซื้อตั๋วกลับไทยให้บานาน่า ขอบคุณนะคะแม่ย่า อุตส่าห์มาส่งบานาน่าด้วย ต่อไปก็โจเซฟเป็นเด็กดีนะครับ ระหว่างที่พี่ไม่อยู่ และอาริฟสามีขี้แยสุดที่รักของพี่กล้วย อาริฟเขาเศร้ามากเลยค่ะ มีคนถามตลอดเลยว่าทำไมอาริฟเขาไม่มาด้วย ก็เพราะว่า ช่วงเนี้ยเขายังไม่ได้หยุดยาวเลยค่ะ ต้องรอช่วงปีใหม่โน่นเลย
ค่ะ
ถึงจะได้หยุดยาวนะ ซึ่งก็นานมาก แล้วกล้วยก็คิดว่ากล้วยอดทนรอไม่ไหวค่ะ
แล้ว
คือกล้วยน่ะคิดถึงไทยคิดถึงแม่คิดถึงน้องมาก
ค่ะ
ไม่ได้กลับไทยมาตั้งสองปีกว่าแล้วอาริฟเขาก็เข้าใจกล้วยนะคะ
อา
เขาก็เลยให้กล้วยกลับมาก่อนดีกว่า
คะ
ถ้ามีโอกาสดีๆ
ค่ะ
เราก็ค่อยกลับไทยมาพร้อมกันอีกทีก็ได้ช่วงเวลาเดินเข้ามาในเขาวงกตเดินเข้ามาในช่อง
ช่วง
control พาสปอร์ตนี่แหละค่ะ เป็นช่วงที่บีบหัวใจที่สุดตอนแรกกล้วยก็ยังไม่รู้สึกอะไรมากพอจากกันเท่านั้นแหละก็รู้สึกเหงาแทบขาดใจแต่ยังไงก็ต้องอดทนเข้ามาด้านใน
ตอน มัน แต่ พอ
gate ก็ถึงเวลาขึ้นเครื่องละชาสองคนนี้จริงๆได้กลับไทยพร้อมกันด้วย
อิ อืม
หมั่นไส้สังเกตดูมีวัยรุ่นเดินทางไปที่ไทยเยอะมากเขาน่าจะไปเที่ยวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะด้านในตัวเครื่องบินก็จะมีที่นั่งสามแถวสาม
นะ แบบ
สาม สามวันนี้บานาน่าก็โชคดีมากเลยค่ะเพราะว่าไม่มีใครมานั่งด้วยนั่งสามที่เนี้ยเป็นของบานาน่าคนเดียวฉันจะได้นอนเหยียดละคราวเนี้ยก่อนที่เครื่องจะบินก็ต้องชมวิดีโอแนะนำสิ่งต่างๆและความปลอดภัยบนเครื่องบินซะก่อนทำน่ารักอ่ะและแล้วก็ถึงเวลา
และ ค่ะ ที่ ก่อน เขาทำ
take off สักทีเครื่องบินจะบินขึ้นแล้วลาก่อนนะตุรกีแล้วเจอกันใหม่จากนั้นไม่นานก็ถึงเวลาอาหารช่วงเวลาที่บานาน่ารอคอยก็เลือกเป็นเมนูไก่อาหารที่รสชาติถูกปากถูกใจคนไทยมากที่สุดเพราะว่าเป็นไก่กระเทียมทั้งสลัดของหวานขนมทานเล่นก็มีมาเสิร์ฟแบบไม่ขาดสายส่วนเครื่องดื่มน่ะก็มีทุกอย่างรวมทั้งแอลด้วย
เครื่อง ล จาก เป็น กล้วย อา เพราะ มี ส่วน
<laughs> บานาน่ารู้สึกเบิกบานและสำราญใจยิ่งนักก่อนจะลงเครื่องก็มีอาหารเช้ามาเสิร์ฟเป็นรอบสุดท้ายอาหารก็หลากหลายอีกแล้วและในที่สุดบานาน่าก็ถึงไทยสักทีสวัสดีไทยแลนด์ดินแดนบ้านเกิดของบานาน่าก็จะต้องต่อเครื่องไปลงที่สนามบินอุดรธานีต่อ
ก่อน อะ และ ส ค่ะ
แต่กล้วยน่ะก็จะต้องไปรับกระเป๋าแล้วก็มาเช็คอินเองใหม่อีกรอบที่กล้วยซื้อตั๋วจากตุรกีไปลงที่อุดรธานีแล้วของสายการบินไทยทั้งหมดเลยนะคะเซ็งตรงเนี้ยเวลาต่อเครื่องก็น้อยต้องรีบวิ่งทำเวลาแบบสุดๆที่กล้วยประทับใจสุดเลยก็คือเอฟ
แต่ ทาง เป็น เวลา กล้วยเลย แต่ มี
ซี จำกล้วยได้แล้วก็มาทักทายกล้วยถึงสี่คนเลยค่ะพี่คนนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นกล้วยก็เลยขอถ่ายวิดีโอด้วยทำให้กล้วยน่ะใจฟูแบบสุดๆขอบคุณนะคะที่เอ็นดูแล้วก็ชื่นชอบบานาน่าไม่คิดเลยว่าจะมีคนจำได้ด้วยค่ะกลับไปอุดรเนี่ยสายการบินเขาก็มาแจกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มอีกแล้วมีเสิร์ฟชากาแฟเพิ่มอีกด้วยเสิร์ฟเก่งจริงๆกล้วยบินจากตุรกีมาถึงสุวรรณภูมิเนี่ยแปดชั่วโมงกว่านะคะแล้วก็บินจากสุวรรณภูมิมาถึงอุดรธานีเนี่ยหนึ่งชั่วโมงค่ะถึงอุดรตอนเช้าเวลาแปดโมงเช้าพอดีซึ่งก็เช้ามากคุณพ่อคุณแม่กับน้องชายเนี่ยก็มารอรับกล้วยที่สนามบินแล้วและในที่สุดเครื่องก็
ค่ะ ทำ ขอบ ค่ะ ค่ะ แถม เสิร์ฟ อืม แล้ว ซึ่ง และ
landing ทนจนกว่าจะ
อด
land ไม่เกินจริงเพราะว่าฉันเหนื่อยมากสวัสดีอุดรธานีบานาน่ากลับมาแล้วพอมาถึงกล้วยก็มารับกระเป๋าที่สายพานและนี่ก็คือคุณพ่อกับคุณแม่ของบานาน่าเป็นยังไงบ้างคะคุณพ่อกับคุณแม่ของบานาน่าเนี่ยสวยแล้วก็หล่อกันไหมเหมือนลูกสาวนั่นแหละค่ะ
สวัส ดี และ เป็น สวย ก็เหมือน ค่ะ
จากนั้นคุณพ่อก็มาช่วยบานาน่าลากกระเป๋าเอาไปขึ้นรถกลับบ้านกัน และแล้วก็ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านเกิด
อืม
ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีน่าเป็นสาว
บานา
country girl นะคะ เราใช้เวลาเดินทางจากสนามบินมาถึงบ้านก็ประมาณ
เรา
สี่สิบ นาทีค่ะระหว่างทางเนี่ยเราก็แวะหาซื้อของกินกลับบ้านมาด้วยและนี่ก็คืออาหารที่บานาน่ารอคอยมีหมกปลาซิวที่คุณแม่ทำเอาไว้ส้มตำหมูยอไก่ย่างบานาน่าบอกคุณพ่อกับคุณแม่ว่าน่าต้องการกินอาหารอีสานแบบ
ค่ะ และ ก็จะ มี บานา บานา
original เท่านั้นรอบนี้ขอจัดเต็มแล้วขนมปังอาหารฟาสต์ฟู้ดเตรียมรอชมคอนเทนต์ที่ไทยของบานาน่าต่อไปได้เลยนะคะ
มาร เบื่อ เตรียม
พักผ่อนเสร็จแล้วจะรีบมาลงคลิปให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
หา สำหรับ
บ๊ายบายค่ะแซ่บๆ